เดือนหน้าเดือนหน้า
เออก็ดูอยู่แล้วอ่ะโอเคเนาะ
ครับ
อ่ะค่ะ อ่ะ
สวัสดีครับฟลุ้คณธัชนะครับ
อ่าฮะวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายปีแล้วครับที่ไม่ได้มาเพราะว่าล่าสุดจำได้ว่ามาก็ น่าจะมอนซ่อนผีหรือตีสามคืนสามนี่แหละครับก็คือนานมากแล้วใช่ครับ
โอ้นานมาก ว่าแล้ววันนี้มาเชียร์ใครเอ่ยหนังหลายเรื่องมากเลยน่าสนใจ
วันนี้ก็จริงๆแอบมาเชียร์เห็นเมื่อกี้เจอผู้กำกับเก่าก็คือพี่ไม้ที่เขาเป็นผู้กำกับอ่าเดี๋ยวนี้เป็นพี่นาคอะเนาะ
อ่าอ่า
เราก็รู้จักเขาตอนมอนซ่อนผีอะไรอย่างนี้เห็นเขาบอกว่ามีเข้าชิงแบบ Special Effect หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยครับก็เอาใจช่วยเขาครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วปกติตอนนี้คือเอ่อมีหนังเรื่องโปรดอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับอืม ถ้าดูล่าสุดน่าจะเป็นแบบว่าหนังวายครับ Red White Royal Blue เป็นอ่าเป็นหนังเป็นหนังแบบ
อ่า
แอล จี บี ที คิว ของฝั่งอเมริกาครับ
อ่าฮะอ่าอ่ะเรื่องของเราหน่อยละกันเมื่อวานเพิ่งเปิดขายบัตรแฟนมีตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับแฟนมีตก็จะจัดขึ้นในเดือน สิบเอ็ด ครับวันที่ สิบเอ็ด ครับก็เป็นแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกครับที่จัดขึ้นเป็นแบบว่า สิบ ปีในวงการบันเทิงแล้วก็เราอยากจะจัดแฟนมีตขึ้นมาเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับแฟนๆทุกๆคนครับ ก็ยังสามารถไปกดซื้อบัตรกันได้นะครับที่ Ticket Melon ครับผม
สิบปี
ครับ
สิบปีเลยเตรียมอะไรยังไงพิเศษยังไงบ้างคะเหมือนยังไม่ได้ spoil อะไรตั้งหลายอย่าง
ใช่ก็จริงๆทั้งโชว์แล้วก็ guest อะไรเงี้ยครับก็ โชว์ที่เราจะเตรียมก็จะเป็นแบบโชว์เซอร์ไพรส์ที่หลายๆคนยังไม่เคยฟังเพลงต่างๆอะไรเงี้ยครับโชว์เต้นแสงสีเสียงที่บอกว่าจะเต็มแน่นอนครับส่วน guest เนี่ยบอกได้เลยว่า มีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
หนึ่งคนก็คือสองคนหรือเปล่า
ยังไงก็ฝากด้วย สองคนสามคนหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะพยายามมาเปิดเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็แน่นอนแล้วครับ
สองคน ใกล้ไกลแค่ไหนคะใกล้ไกลแค่ไหนใกล้ตัวหรือไกลตัวแค่ไหน
ก็ส่วนมากก็น่าจะเป็นคนใกล้ตัวครับเพราะว่าจะเอาคนที่เราเคยร่วมงานหรือรู้จักอะไรเงี้ยครับมาร่วมอ่าร่วมสนุกในแฟนมิตเรา
รู้สึกเหมือนว่าช่วงนี้เราแบบว่ายังแบบฝึกเรื่องร้องเพลงอะไรพวกนี้
ใช่ครับก็มีเรียนร้องเพลงทุกอาทิตย์ครับแล้วก็ช่วงหลังๆพอเราเคาะเพลงแล้วว่าจะร้องเพลงอะไรแล้วบ้างก็จะเอาเพลงที่เราเคาะเนี่ยไปฝึกร้องกับครูครับ
ตอนนี้คือแบบว่าเรื่องร้องเพลงเราเนี่ยให้ตัวเองสักกี่คะแนนคะพี่โฟ
ตอนนี้ให้สักเจ็ดครับเพราะว่าเต็มสี่
เต็มแปด
<laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าคือเราร้องอ่ะเวลาเราร้องเพลงแบบเพลงเดียวหรือว่าร้องอัดอะไรเงี้ยมันง่ายไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาร้อง บนเวทีแฟนมีตทั้งสองสามชั่วโมงเนี่ยเราต้องแบบ
อ่า
train ร่างกายค่อนข้างหนักครูก็บอกว่าให้เราไปวิ่งไปด้วยร้องไปด้วยอะไรเงี้ยปอดจะได้แข็งแรงเพราะว่าเราร้องซ้อมร้องหนึ่งชั่วโมงก็คือแบบหอบแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
พอแบบท้ายๆคาบก็แบบเสียงเริ่มหายแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปวิ่งออกกำลังกายด้วย
แล้วตอนนี้เราวิ่งบ้างไหมคะ
ยังครับ ยังฮะก็เลยแบบว่าใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปแบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแล้วแบบว่าเอ่อมีแบบออกกำลังอย่างอื่นบ้างไหมคะสำหรับแบบฟิตซ้อมสำหรับแฟนมีต
เดี๋ยวว่าจะต้องมีครับทั้งทั้งเล่น weight ด้วยแล้วก็เอ่อวิ่งอย่างที่เขาบอกนี่แหละครับ
แต่ก่อนที่จะไปผลงานถัดไปนี่คือวันนี้แบบว่าชุดดูแอบเซ็กซี่ยังไงหรือเปล่าคะช่วง
วันนี้ก็เบาๆครับเบาๆ
เอ่ออันนี้เบาแล้ว
เบาแล้ว
นอกจากว่าจะถอด
นอกจากว่าจะถอดคือวันนี้เราก็พยายามเพราะว่าวันนี้ธีมเขาเป็นแบบ
อ่า
season change อะไรอย่างงี้เราก็อยากจะมาธีมแบบ การอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันใหม่ๆหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าลุคนี้เราก็ยังไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนช่วงนี้เราแบบว่าเตรียมสำหรับอะไรนะมีแบบว่าลุคใหม่ๆอะไรพวกนี้ก็เลย
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ เห็นนะเพราะว่าเราก็พยายามหาลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนด้วยครับ
แฟนๆห่วงบ้างไหมคะแบบว่า
อันนี้แฟนๆยังไม่เห็นนะครับก็น่าจะมาเห็นพร้อมกันวันนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปดู feedback อีกที
อ่าฮะอ่ะเห็นแบบว่าเดี๋ยวเราจะมีเอ่อถ่ายซีรีส์หรือหนังแล้วกับนักแสดงญี่ปุ่น
อาที่ญี่ปุ่นน่ะเหรอครับ
ใช่ไหมเอ่ย อะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆมันมีเป็นโปรเจกต์อะครับที่ว่าเขาติดต่อมานะครับถามว่าเกี่ยวกับไปถ่ายที่ญี่ปุ่นกับนักแสดงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยู่ใน process ของการคุยตอนนี้ฟลุ้คไม่แน่ใจว่าเขาแบบตกลงคุยอะไรกันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะนอกจากนี้ก็ยังจะมีงานที่แบบ fan meet ที่ญี่ปุ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่าแสดงว่าคือช่วงนี้เราก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเลย
ใช่เพราะว่ามันยังไม่มีประเทศอื่นเลยเพราะว่าจริงๆก็มีแบบอย่างมาเก๊าติดต่อมาแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขาเคาะ confirm อะไรยังไงกันหรือยังอะไรเงี้ยครับ
เรื่องที่ญี่ปุ่นนี่คือเราไปมีไป fan meet แล้วก็ไป fan meet กับพี่ยูโด
อ่าใช่ครับก็เดี๋ยวรอรอรอติดตามครับว่าไปกับใครอะไรยังไงครับ
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้เคาะอ่าฮะอ่าแล้วในส่วนของของซีรีส์อะค่ะอันนี้ก็คือยังอยู่ใน
ตอนนี้เขายังไม่ได้ประกาศครับผม
process แต่ว่าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นเหรอคะ
จริงๆเท่าที่ติดต่อมันเหมือนกับเป็นแบบซีรีส์สั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการโปรโมทญี่ปุ่นอะไรสักอย่าง something อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็
ซึ่งเดี๋ยวรอให้เขา confirm ดีกว่าครับ
อ่าฮะก็มีประกาศแน่นอน
ครับ
อ่ะหนังเราบ้าง
ครับผม
เข้าเมื่อไหร่นะคะที่
ก็เอ่อจริงๆเมื่อก่อนเราเรียกว่า Thesis อะนะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น Immortal Species แล้ว
อ้าวเปลี่ยนที่เป็นชื่อด้วย
ใช่ก็คือเป็นอมตะพันธุ์สยองก็เข้าฉายวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับก็คือเดือนหน้าครับ
จะมี fan screening ไหมคะแบบ
มีครับมีรอบ press ก็วันที่ สิบแปด ครับ สิบแปด กันยาก็เป็นรอบที่แฟนๆ สามารถมาดูด้วยกันได้ เดี๋ยวก็จะมีเอ่อแจกบัตรให้ทุกคนมาร่วมดูด้วยกันอะไรเงี้ยครับกติกายังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยครับ
อ๋อ
พูดถึงการถ่ายทำของพี่ฟลุ้คหน่อยดีกว่า พี่ฟลุ้คต้องถ่ายกับ
ครับ
ซี จี ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆถ่ายกับ ซี จี เหมือนกันจะไม่ยากนะครับแต่ว่ามันก็ยากเพราะว่าคือด้วยความที่นักแสดงหลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็เราต้องเล่นกับอะไรที่มันแบบจระเข้ที่มันไม่ได้เป็นจระเข้จริงอ่ะทุกคนก็จะต้องจินตนาการไปในทิศทางเดียวกันบางคนอาจจะแบบตกใจใหญ่แต่บางคนอาจจะแบบเล่นแบบกวนเล็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะต้องแบบไปด้วยกันหมดซึ่งมันก็ค่อนข้างยากและใช้เวลานานแล้วเราต้องแบบลงน้ำจริงๆไปถ่ายในป่าจริงๆเข้าถ้ำจริงๆอะไรเงี้ยครับมันก็ ค่อนข้างหนักพอสมควรอยากให้ทุกคนรอติดตามครับก็เมื่อกี้ได้ถาม feedback ผู้กำกับแล้วเขาก็บอกว่าโอเคเลยออกมาดีอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็ก็เป็นห่วง ซี จี เหมือนกันว่าอุ๊ยพี่แล้ว ซี จี มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าจระเข้ก็คือต้อง ซี จี ทั้งเรื่องอ่ะ
อ่า
เราก็ถามว่ามันโอเคไหมเขาก็บอกว่าโอเค
แบบว่าในตัวอย่างแฟนๆก็ตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยเราสำหรับเราพอตอนที่เราเห็นตัวอย่างที่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับฟลุคก็รอลุ้นอยากดูเหมือนกันว่าพอมันเต็มเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงครับ
อ่ะเพลงเพิ่งปล่อยไปด้วยใช่ไหมคะเพลงของเอ่อ
ครับ ของ
สปีชี
Immortal Species ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเพลงชื่อว่าเพลงดวงดาวบนฟ้านะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับก็เป็นเพลงที่เอ่อผู้กำกับเขาให้เกียรติเราเนาะไปร้องก็จะมีสองเพลงก็คือเพลงที่ฟลุคร้องกับเพลงที่ออกัสร้องอะไรเงี้ยครับ เป็นเพลงที่ท้าทายความสามารถดีครับมีทั้งแรปมีทั้งอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อ่าฮะเป็นเป็นยังไงบ้างคะติดอกติดใจไหม
<laughs> ก็เอาจริงๆนะส่วนตัวเราก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถามว่าเราทำได้ไหมเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้เราพร้อมที่จะลองทำดูอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่ะ รอให้แฟนๆบัตรแฟนมีตใช่ไหมคะ
ครับ
ฝากหน่อยสิฝากแฟนอินเตอร์ด้วย
ครับผมก็เอ่อสำหรับ inter fan น่ะเหรอครับ
ทั้งทั้งไทยและอินเตอร์
ทั้งไทยและอินเตอร์นะครับก็จริงๆตอนนี้บัตรก็ยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับที่ Ticketmelon ยังไงก็ฝากด้วยเพราะว่า เอ่อ fan meet นี้มันพิเศษจริงๆเป็น fan meet ที่ครั้งครั้งแรกของเราในนามแบบว่าฟลุคคนเดียวนะครับเดี่ยวของเราก็อยากให้ทุกคนรอติดตามก็ฝากด้วยครับ
บอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียใจแค่ไหน
พลาดเราก็จะเสียใจเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ fan meet เดี่ยวแล้วก็เราจะมีอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็เราอยากจะเป็นแฟนแฟน fan meet ที่อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมจอยร่วมสนุกด้วยกัน
โอเคเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ
ภาพนิ่ง